ตลาดย้อนยุค งานสมเด็จพระนารายณ์ครับ เขาจะไม่ไม่ใช้เงินแต่มาแลกเบี้ยครับ ดูดูผมผมผมจะให้ดูเบี้ย อันนี้อันนี้เท่ากับยี่สิบบาท ยี่สิบบาท อันนี้สิบบาท
ต้องแลกก่อนนะครับ จะซื้อของต้องแลกก่อนครับ
ต้องต้องแลกก่อนค่อยจะซื้อของได้ <laughs> ก็
เดินดูก่อนก็ได้ครับ
ถ้าถ้าใช้ไม่หมดก็น่าจะมาแลกคืนใช่ไหมพี่
แลกคืนได้ค่ะ ไม่หักค่ะ
<laughs> โอเคครับ
ตลาดอื่นเขาบังคับให้ใช้หมดนะจ๊ะ แต่ตลาดนี้ไม่ได้บังคับจ้ะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะครับ นะฮะดูนะฮะ กลุ่มนี้ยุคใหม่ครับ <laughs> ยุคใหม่ อันนั้นกลับมาเกิดแล้ว <laughs> กลับมาเกิดใหม่ <laughs>
พี่ชื่อซันนะเปล่าคะ
นะ
ชื่อซันแล้วเปล่าคะ
ท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยวครับ
อ๋อ ไม่ใช่นะ
ครับ <laughs> พี่พี่เขาก็ยัง <laughs> ยังไม่ได้กลับมาเกิดครับ <laughs> สวัสดีครับ แซวเล่นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาชมบรรยากาศย้อนยุคนะครับ เดี๋ยวตอนเย็นผมจะเข้ามาอีกทีหนึ่ง นี่ครับ อันนี้ครับพอพอจะรู้นะครับ เขาให้แลกเบี้ยก่อน แลกเบี้ย ใช้ไม่หมดก็เอามาคืน เดี๋ยวนะครับ <laughs> ตลาดย้อนยุค เมืองละโวครับ กลุ่มนี้ก็คนยุคใหม่ครับ <laughs> ครับ แซ่บๆ อันเดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู
เรายืนไหมเรายืนไหม
ไม่ยืนหรอกครับ มามาเที่ยวเหมือนกันหรืออยู่นี่ครับ
อ๋อจริงๆแล้วมาเราคนลพบุรีนี่แหละ
เหรอ
ใช่กรุงเทพด้วยคนหลายที่หลายจังหวัด
เหรอครับ
ใช่ มาบ้านมาบ้าน
อ๋อ
วันนี้มาทำงาน
ไปนะครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
เดี๋ยวกลับมาใหม่ <laughs>
ผักขามพี่ผักขาม
อ่านี่ครับ
มาทุกวันไหมเนี่ยพี่หนุ่มอ่ะ
จุดแลกเบี้ย
พอแล้ววันนี้มาแล้วก็ไม่มา วันนี้เขาเดินแบก
เดี๋ยวผมจะพาพาชม บรรยากาศภายในงานนะฮะเดี๋ยวผมก็จะมาเหมือนกัน อ่า ทางนี้เป็นสินค้าโอท็อปครับ ทางนี้ใช้เงินสดนะครับ กลางคืนไฟน่าจะสวย ผมเข้าใจว่า ก็ต้องสึกออกไป ของราชในสมัย สุริโยไทยนั่นแหละ ตอนเย็นน่าจะสวยเดี๋ยวผมจะมาตอนเย็นอีกที เดี๋ยวผมจะเดินขึ้นในส่วนพิพิธภัณฑ์นะครับ นี่ครับที่ว่าเป็นโบสถ์ ที่ว่าเป็นวัดส่วนที่เป็นวัด ส่วนเข้ามาข้างในนี้เป็นพิพิธภัณฑ์นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเขาให้ขึ้นหรือเปล่า น่าจะขึ้นได้ครับ พิพิธภัณฑ์ ชั้นที่หนึ่ง ไม่มีอะไรปิด ชั้นที่สอง เปิดหรือเปล่าไม่รู้ เปิดครับเฮ้ยเขาไม่ให้ถ่ายวิดีโอเหรอ งั้นก็ถ่ายวิดีโอ วะ ก็คงดูไม่รู้เรื่องนะครับอันไหนเป็นอันไหน พิพิธภัณฑ์ ไม่มาแล้วก็จะดูครับ ที่ได้มาแล้วผมผมจะขึ้นดูพิพิธภัณฑ์ก็ดูไม่ ค่อยรู้เรื่องครับแต่เป็น ที่เก็บของเก่าที่ขุดค้นพบน่าจะเมืองละโวโบราณ ที่แรกผมเห็นติดแฟลชผมนึกว่าห้ามถ่ายวิดีโอ ผมจะให้ดูเขาห้ามใช้แฟลชแค่นั้นเอง พี่เขาบอกว่าจะปิดแล้ว ครับ เข้าออกออกนี่เลยเหรอ โอ้ครับ วันนี้เขาเปิดให้เข้าชมฟรีว่าพี่วันธรรมดาไม่มีงานนี้เสียเงินไหม สามสิบบาทครับนักท่องเที่ยวล่ะ ต่างชาติ โอเคก็น่าจะประมาณนั้นครับวันนี้วันฟรี เพราะว่างานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์ เนี่ยครับผมจะให้ดูแบบเร็วๆครับเพราะผมดูแล้วผมก็ไม่ไม่ค่อยรู้เรื่องอะรู้แต่ว่าเป็นของเก่าที่เขาสะสมไว้ โอ้ นี่ทางออกก็คงจะออกเลยครับ เดี๋ยวผมจะพาลงไปดูข้างล่าง ที่เขาจัดงานครับเดี๋ยวตอนเย็น จะกลับเข้ามาอีกทีหนึ่งจะไปวัดมหาธาตุก่อน ก่อนที่จะค่ำ ก็มีเจ้าหน้าที่เฝ้าอยู่ครับ อันนี้กองโบราณเขาห้ามจับห้ามแตะ กองมโหระทึก เอาเป็นว่าคร่าวๆครับ ไปดูงานข้างล่างก่อน ว่าเป็นไง ผมลงมาจากพิพิธภัณฑ์แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะให้เดิน พาเดินดูภายใน ที่เขาจัดงานเพราะว่าส่วนในพิพิธภัณฑ์เขาใกล้จะปิดแล้วครับเขาน่าจะปิด ถ้าพูดอย่างนี้น่าจะปิดห้าโมงครับ นุ่งชุดไทยใส่กระโจม เที่ยวงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์เห็นบอ เช่าชุดสองร้อยสามร้อยอยู่นะครับ อันนี้ก็คือ ก็เป็นของเขตเทศบาล ของใครของมันนะมั้งครับ นี่ของราชภัฏจัดนะ อ้าวตรงนี้มีนวดด้วยครับ เขาใช้กันนวดแบบไหนครับ น้ำมะพร้าวสี่สิบห้าสิบน้ำส้ม
นี่เป็นจุดให้บริการการนวดฟรีนะคะ เป็นนวดศาสตร์ เราอาจจะคุ้นเคยว่าแค่นวดผ่อนคลายนะคะ เรายังไม่เคย
อันนี้เขาบอกว่าโอสถพระนารายณ์เขาบอกนวดฟรี
ท่านเป็นครูภูมิปัญญาของประเทศนะคะของไทย
ตอนตอนเย็นก็ก็น่าจะคิวแน่นนะ
เป็นครูบาอาจารย์ซึ่งรักษาลูกสอนลูกศิษย์ในการรักษาในศาสตร์ของตัดเส้นโอสถรักษาค่ะ วันนี้เรามาให้บริการฟรีนะคะ เราจะให้บริการในการนวดคอ ใครที่มีอาการปวดตึงต้นคอ
ตรงนี้เป็นเวทีเก่า คนยุคโบราณ คนยุคโบราณครับ ก็เดี๋ยวจะออกไปที่สถานีรถไฟแล้วก็ วัดมหาธาตุ ก็จะกลับเข้ามานี่ตอนโพเพมาถ่ายจนตอนที่ไฟ กำลังขึ้น แล้วสองทุ่มจะไปดูไฮไลท์ก็คือการแสดงแสงสีเสียงนะ ก็น่าจะจบหรือหมดประมาณนั้น ก็เป็นงานกาชาดของลพบุรีนะ ดูแผนที่ อันนี้ก็เป็น ลพบุรี ตั้งชื่อว่าเมืองลวปุระหรือละโวเป็นแผ่นดินที่ตั้งอยู่ในภาคกลางและมีความรุ่งเรืองก่อนประวัติศาสตร์เรื่อยมาจนเข้าสู่ยุคประวัติศาสตร์ในสมัย ทวารวดีพุทธวรรษที่สิบสองถึงสิบหกต่อมา ทางวัฒนธรรมจากของในพระพุทธศตวรรษที่สิบห้าถึงสิบแปดเรียกว่า สมัยลพบุรีเมื่อสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งทรงภาษากรุงศรีอยุธยา ขึ้นมาในปีพศสองพันหนึ่งร้อย หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม หนึ่งพันเก้าร้อยตั้งอยุธยา เมืองลพบุรีมีฐานะเป็นเมืองลูกหลวงของกรุงศรีอยุธยาจนกระทั่งถึงสมัยสมเด็จพระนารายณ์พระองค์ที่ยี่สิบเจ็ดแห่ง กรุงศรีอยุธยาทรง โปรดให้
พระราชา
ประชาชนก่อสร้างพระราชวังเมืองลพบุรีพร้อมกำแพงเมืองป้อม ประการขึ้นในปีพศสองพัน ศูนย์เก้า เพื่อสร้างเป็นที่ประทับแปรพระราชฐานว่าราชการงานเมืองตอนรับแขก พักผ่อนและล่าสัตว์เสมือนเป็นราชธานีแห่งที่สองรองจาก ทรงเสด็จไปพระที่นั่ง สุทธาสวรรค์ที่ตั้งอยู่ในพระบรม แห่งนี้เมื่อวันที่สิบเอ็ด หลังจากนั้นเมืองลพบุรีจึงเริ่มถูกทิ้งร้างความสำคัญลงต่อมา พระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้กลับมาบูรณะครับ ก็เป็นประวัติคร่าวๆของเมืองลพบุรี